คุณกำลังอายุมากกว่า สามสิบห้า ปีอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าคุณอายุมากกว่า สามสิบห้า ปีโปรดฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาบอกในเรื่องของสารสกัดที่ช่วยชะลอวัยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าตัวกิ่งเองพออายุหลังเลขสามขึ้นมาเนี่ยมองหาแต่สิ่งที่จะช่วยในเรื่องของการชะลอวัยค่ะ วันนี้นะคะเลยอยากที่จะมาแชร์คลิปนี้นะคะ เพื่อบ่งบอกนะคะถึงเรื่องของสารสกัดที่ช่วยในการชะลอวัยค่ะนอกจากนี้นะคะสารสกัดตัวนี้เชื่อว่าจะเป็นโอกาสนะคะในการทำธุรกิจของเจ้าของแบรนด์ได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าอะไรคะประเทศไทยแล้วก็โลกของเรานะคะกำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุค่ะ หรือว่า Aging Society แน่นอนค่ะว่าในโลกนี้ไม่มีใครอยากแก่นะคะ ใครๆก็กลัวแก่กันทั้งนั้นค่ะ เรื่องของการชะลอวัยจึงเป็นเรื่องที่ผู้คนนะคะมองหาตั้งแต่อายุ สามสิบ กว่าๆเนี่ยก็มองหาแล้วนะคะ ว่าจะหยุดสต็อปความสาวของเราไว้คงไว้เท่าที่นี้ได้ยังไงนะคะ และวันนี้ค่ะกิ่งอยู่กับสารสกัดตัวนี้เลยค่ะ สารสกัดตัวนี้นะคะก็คือ แอสทากาลัสค่ะ หรือมีชื่อเรียกนะคะว่าปักคีหรือว่าอึ้งคีค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสมุนไพรนะคะที่โด่งดังโดยมีต้นกำเนิดการใช้นะคะอยู่ในประเทศจีนค่ะ แล้วก็อยู่ในตำราการแพทย์แผนจีนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมีการใช้มาอย่างยาวนานค่ะ เรียกว่าเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่ได้ชื่อว่าเป็นเหมือนยาอายุวัฒนะค่ะ เพราะว่าช่วยในเรื่องของการบำรุงสุขภาพ และก็มีฤทธิ์เป็น adaptogenic ค่ะ นั่นก็คือฤทธิ์ของการปรับสมดุลภายในร่างกายค่ะ ช่วยลดนะคะในเรื่องของอนุมูลอิสระค่ะ ช่วยลดในเรื่องของความเครียดภายในร่างกายทำให้ร่างกายของเราค่ะ มีอยู่ในสภาวะสมดุลที่ดีค่ะ แต่วันนี้เนี่ยไม่ได้จะมาลงรายละเอียดในตัวอื่นๆค่ะ สิ่งสำคัญของสารสกัดตัวนี้ที่อยากพูดถึงตัวส่วนของสรรพคุณที่ช่วยในเรื่องของการชะลอวัย ซึ่งโรงงานของเรานะคะ มีนวัตกรรมที่ชื่อว่า เทโลเอจค่ะ เทโลเอจค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะมาจากนวัตกรรมของการยืดสายเทโลเมียร์ค่ะ เทโลเอจนะคะเป็นนวัตกรรมของ Zen Innovation ที่ใช้สารสกัดเข้มข้นจากตัวของปักคีหรือแอสทากาลัสค่ะ ซึ่งนะคะสารสกัดตัวนี้ค่ะ เป็นตัวที่มีงานวิจัยนะคะ พบว่ามีส่วนช่วยในเรื่องของการรักษาความยาว หรือว่าช่วยในเรื่องของการยืดสายเทโลเมียร์ได้ค่ะ หลายๆ คนเริ่มงงอะไรคือเทโลเมียร์อธิบายแบบนี้ค่ะว่าในร่างกายของเรานะคะ นักวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งเป็นงานวิจัยที่ได้รับรางวัลโนเบลด้วยนะคะ ค้นพบว่าหนึ่งในตัวที่ใช้เพื่อการทำนาย การมีอายุไขที่ยืนยาวค่ะก็คือดูที่ความยาวของเทโลเมียร์ค่ะจินตนาการนะคะก็คือในร่างกายของเราเนี่ยมีโครโมโซมอยู่ค่ะโครโมโซมก็จินตนาการเหมือนกับตัวของปาต้องโกค่ะพอนึกออกแล้วใช่ไหมคะ ส่วนปลายของปาต้องโกค่ะเราจะเรียกว่าเป็นเทโลเมียร์ถ้าปลายสายของตัวปาต้องโกยิ่งสั้นลงสั้นลงสั้นลงเท่าไหร่แปลว่าร่างกายของเราเสื่อมชราถดถอยและก็ใกล้ตายค่ะโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะนักวิทยาศาสตร์จึงค้นพบเลยว่าถ้าเราสามารถที่จะคงความยาวของสายเทโลเมียร์หรือว่าเจ้าปลายปาต้องโกนี้ไว้ได้เนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยชะลอความเสื่อมในร่างกายเปรียบเสมือนกับการยืดอายุขัยเปรียบเสมือนกับการทำให้อายุยืนยาวมากยิ่งขึ้นค่ะและหนึ่งในสารสกัดนะคะที่ค้นพบว่าช่วยในเรื่องของการคงความยาวของสายเทโลเมียร์หรือ ยืดความยาวของสายเทโลเมียร์ได้ก็คือเทโลเอสหรือสารสกัดจากตัวของแอสทากาลัสที่อยู่ในมือของกิ่งตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะใครนะที่มองหานวัตกรรมที่ตอบโจทย์กับคนวัยสามสิบกว่าๆอย่างเราๆนะคะหรือว่าวัยผู้สูงอายุนะคะขอแนะนำตัวของเทโลเอสหรือว่าแอสทากาลัสเลยค่ะเพราะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการชะลอวัยยืดอายุขัยนะคะด้วยกลไกนวัตกรรมที่ใหม่มากๆค่ะนั่นก็คือเทโลเมียร์ค่ะนอกจากนี้นะคะตัวของแอสทากาลัสค่ะยังอยู่ในตำราการแพทย์แผนจีนที่ระบุไว้ล่าสุดเพื่อใช้ในเรื่องของการส่งเสริมภูมิคุ้มกันให้กับผู้ป่วยโควิดด้วยนะคะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าอย่างที่เราดูเมื่อกี้เนี่ยพูดถึงใน part ที่เขาช่วยเรื่องของการชะลอวัยแต่สารสกัดตัวนี้ค่ะยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายค่ะแต่ตัวที่อยากเล่านะคะก็คือตัวของการช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันต่อสู้กับไวรัสค่ะดังนั้นนะคะประเทศจีนค่ะ นิยมมากๆในการใช้สารสกัดแอสทากาลัสเพื่อมาช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการทำงานของภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวในร่างกายเพื่อต่อสู้กับเชื้อโรคไวรัสอย่างโควิด สิบเก้า ค่ะดังนั้นสารสกัดตัวนี้นะคะกิ่งบอกเลยว่าเป็นตัวที่แนะนำมากๆค่ะเพราะว่าช่วยในเรื่องของสุขภาพได้เป็นอย่างดีทั้งการชะลอวัยแล้วก็การส่งเสริมภูมิคุ้มกันเพื่อต่อสู้กับเชื้อโรคด้วยค่ะดังนั้นวันนี้นะคะลองดูนะคะว่าคุณนะคะอยากที่จะชะลอวัยก็อาจจะปรับนะคะมองหาตัวสารสกัดตัวนี้นะคะมาบริโภคนะคะแต่หากมีโรคร่วมนะคะยังไงก็ปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทาน